นำนาฬิกานะคะมาเปลี่ยนถ่าน ที่ร้านเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะคะ ภายในร้านมีพนักงานอยู่สองท่านค่ะ แต่งตัวใส่ชุดยูนิฟอร์ม สีขาวสะอาดตานะคะ แล้วก็ต่างคนต่างตั้งใจทำงานค่ะ เราบอกว่าจะมาเปลี่ยนถ่านนาฬิกา เริ่มแรกพี่เขาก็ต้องเช็คสภาพก่อนนะคะว่านาฬิกาเราสภาพเป็นยังไง มีปัญหาอะไรต่างๆบ้าง พี่เขาบอกว่า โอ้น้องครับ ด้านหลังของนาฬิกาน้องครับ มีรอยขีดข่วนครับ เดี๋ยวพี่ดูให้นะครับ จากนั้นเขาก็เอาไปเช็คนะคะ แล้วเมื่อพร้อมก็เปิดด้านหลังของนาฬิกานะคะ ดันถ่านเก่าออกมานะคะ กระเด้งออกมาแบบนี้เลยค่ะ กระโดดออกมาเลยนะคะ แล้วก็พี่เขาก็ทำการเช็คดูค่ะว่าถ่านเก่าหมดนานหรือยัง สภาพเสื่อมไหมอย่างไรนะคะ พร้อมกันนี้นะคะ พี่เขาก็ยังได้เช็คแผงวงจรด้านหลังของนาฬิกาว่าสภาพเสื่อมมากน้อยแค่ไหน จากนั้นนำถ่านนาฬิกาใหม่นะคะ ที่ยังไม่แกะกล่องเลยนะคะมาและนำใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะคะ เปลี่ยนถ่านนาฬิกานะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ คราวนี้พี่เขาบอกว่าสายยางกันน้ำเสื่อมนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนสายยางกันน้ำค่ะ ที่อยู่รอบๆนี่นะคะ ขอบของนาฬิกา โดยพี่เขาทำการแกะสายยางเสื่อมนี่นะคะ ที่เป็นเส้นวงกลมนี้ออกมา จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนสายยางเส้นใหม่ เป่าฝาหลังของนาฬิกาให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็นำฝาหลังนะคะ หมุนกลับไป เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นก็มาเช็คความเรียบร้อย ความสะอาด หรือเช็คปัญหาต่างๆ รอบๆเรือนนาฬิกานะคะขั้นตอนนี้นะคะคือการตั้งเวลาค่ะ หมุนเพื่อให้ตรงกับเวลาปัจจุบันนะคะ พี่เขาบอกว่านอกจากเปลี่ยนยางกันน้ำของนาฬิกานะคะ พี่เขาจะทำความสะอาดให้ด้วย เราก็เอ๊ะ ทำความสะอาดก็คือการสปานี่ค่ะ วิธีการง่ายๆมากเลยนะคะ พี่เขาบอกว่าใช้น้ำยาล้างจานทั่วไปนะคะ กับแปรงสีฟัน ขัดทุกซอกทุกมุมของนาฬิกา เราก็ตกใจนะคะว่า เอ๊ะ มันจะขีดข่วนใดๆหรือเปล่าค่ะ พี่เขาบอกว่าไม่ครับ สามารถทำได้นะคะ หรือจะทำเองที่บ้านก็ได้ประมาณเดือนละหนึ่งครั้งค่ะเมื่อขัดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด ระหว่างที่รอนะคะ เราก็แอบมาดูพนักงานอีกท่านหนึ่งนะคะ โต๊ะข้างๆค่ะว่าเอ๊ะทำอะไร โอ้ เป็นการทำความสะอาดโดยการนำชิ้นส่วนของภายในนาฬิกานะคะ แต่ละชิ้นส่วนออกมา ซึ่งเล็กและเยอะมาก ซึ่งพี่เขาเก่งมากๆเลยค่ะ จำได้อย่างไรก็ไม่รู้นะคะ เราก็ยืนทึ่งอยู่ว่า โอ้โห ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความจำ และความประณีตนะคะ หายไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียวเลยค่ะหันกลับมาอีกที อ้าว พี่เขาใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เป่าทำความสะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งกับผ้านะคะ ซึ่งเราก็เอ๊ะ ตกใจค่ะว่าใช้ไดร์เป่าผมเลยเหรอ พี่เขาบอกว่าใช่ครับ ใช้ไดร์เป่าผมก็จะเป็นไดร์เย็นหรือไดร์อุ่นสลับกันไปนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วพี่เขาก็กลับมาที่โต๊ะค่ะ เช็คสภาพความเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ เช็ดให้แห้ง เช็คด้านหน้าด้านหลังว่าเอ๊ะมีตรงไหนที่มีปัญหาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าค่ะ จากนั้นก็ทำการเขียนใบรับประกันนะคะ พี่เขาก็น่ารักมากเลยค่ะ ก็เขียนชื่อรุ่นชื่อหมายเลขของนาฬิกาเรือนนี้ให้ด้วยค่ะ นี่เป็นใบรับประกันต่างๆนะคะ ว่าเรามาใช้บริการร้านนาฬิกานี้วันที่เท่าไหร่ รับประกันถ่านนาฬิกาภายในหนึ่งปีนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอายุของนาฬิกาก็จะประมาณสองปีค่ะ แต่ที่ร้านรับประกันหนึ่งปีนะคะ แจ้งรายละเอียดครบถ้วนนะคะ บอกเบอร์เรือนของนาฬิกา และบอกเบอร์เครื่องของนาฬิกา เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสรรพค่ะ